สวัสดีค่ะ คุณครู Nanthiya Wesa ค่ะ คุณครูโรงเรียนบ้านหนองบัวกุดอ้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สอง วันนี้จะมานำเสนอ PISA Gamification ตามโครงการเติมความสุขสร้างความสนุกให้ PISA ด้วย Gamification ซึ่งวันนี้นะคะจะนำเสนอในรูปแบบของแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ชื่อว่า Blooket จะเป็นยังไง
Blooket เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในการสร้างเกมตอบคำถามเพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับการเรียนรู้ ซึ่งการสมัครเข้าใช้งาน Blooket นั้น สามารถสมัครเข้าใช้งานผ่านบัญชี Google หรือว่าบัญชีอีเมล เหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นๆ การสร้างข้อคำถามมีรูปแบบให้เลือก เช่น แบบเลือกตอบ และแบบเขียนตอบ ในข้อคำถามนั้นสามารถเพิ่มรูปภาพ สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ และเพิ่มเสียงได้ และมีการกำหนดเวลาในแต่ละข้อ และสามารถคัดลอกข้อคำถามเพื่อใช้การตั้งค่าเดิมในข้อถัดไปได้ การนำไปใช้กับนักเรียนมี สอง รูปแบบ คือ Host การแข่งขันแบบออนไลน์ในห้องเรียน และ Assign คือการมอบหมายเป็นการบ้าน Blooket มีโหมดเกมให้เลือกมากมาย เช่น Fishing Frenzy Racing Book Rush หรือ Cafe ซึ่งแต่ละโหมดก็จะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกัน เหมือนกันตรงที่ต้องตอบคำถามให้ถูกต้องเพื่อที่จะได้เป็นผู้นักเรียนสามารถเข้าใช้งานผ่านทาง blooket ดอท คอม จากนั้นให้ใส่เกม ไอ ดี ชื่อ และนักเรียนสามารถปรับเปลี่ยนตัวละครได้ตามใจชอบ จอของคุณครูจะปรากฏชื่อและตัวละครของนักเรียนแต่ละคน จากนั้นคุณครูจะกด Start เพื่อเป็นการเริ่มนักเรียนเริ่มเล่นเกม โดยการตอบคำถามให้ถูกต้อง เพื่อเป็นผู้ชนะตามกติกาของโหมดการแข่งขันเสร็จสิ้น จะมี Final Standing เพื่อแสดงอันดับในการแข่งขัน และมี Report ที่รายงานผล และสถิติในการทำข้อสอบของนัก Blooket เป็นตัวอย่าง Gamification ที่ใช้ในการส่งเสริมการเรียนรู้ ในการพัฒนาความฉลาดรู้ด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เพื่อยกระดับผลการประเมิน PISA ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ที่สนุก ตื่นเต้น นักเรียนมีความพยายามที่จะตอบคำถามให้ถูกต้อง เพื่อที่จะเป็นผู้ชนะในเกม ทำให้เกิดเป็นความสุขในการเรียนรู้ในห้อง